สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาดูเคล็ดลับกันนะคะว่าเราจะปลูกว่านมงคลอย่างกวักมรกตแบบโชว์โขดให้เป็นต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยทำได้ยังไงนะคะ ดาวทดลองแล้วได้ผลดีค่ะ ก็เลยจะมาแชร์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปขุดกวักมรกตที่เราปลูกไว้ค่ะ ดึงออกมาก็ได้นะคะ พอได้มาแบบนี้เนี่ยเราจะได้กวักมรกตที่มีหัวแบบนี้นะ หัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแยกเอามาปลูกได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะแยกเอามาปลูกเนี่ยเราต้องมีการอนุบาลเขาก่อนนะคะ โขดเล็กๆแบบนี้จะได้มีต้นเล็กๆขึ้นมาค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ดาวก็ดึงขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ดึงขึ้นมาหรือขุดมาจากกระถางเนี่ยก็วางพักไว้นะคะ ให้หัวเขาแห้งๆแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงตอนที่หัวเขาเต่งตึงนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเน่าได้ง่ายๆค่ะ พอหัวต้นเขาเริ่มแห้งแบบนี้เราค่อยดึงมาแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือแต่ต้นแบบนี้เราก็เอาไปปลูกได้ค่ะ รอดอยู่นะคะ ยังไม่ตายค่ะ ส่วนที่เป็นโขดหรือหัวเขาแบบนี้เนี่ยเราก็ดึงรากออกให้หมด แล้วเราจะไปอนุบาลกันค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็หากระถางมาค่ะ มีรูข้างๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็ใส่เป็นขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็เอาหัวกวักมรกตของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้วางๆไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำตามปกติเลยค่ะ ประมาณนะ หนึ่งเดือนก็จะได้ต้นเล็กๆขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เขาแทงหน่อเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็เอามาปลูกกันได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ
หัวเป็นโขดหัวแบบนี้เลยนะคะ นี่รากเขาออกแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกกวักมรกตต้นนี้แบบโชว์โขดกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราไปหากระถางมาสวยๆแบบนี้เป็นกระถางแคคตัสค่ะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราลองก้นด้วยถ่านนะคะ เสร็จแล้วดาวก็ใช้ดินที่เราผสมก็เน้นให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ เราใส่ทรายลงไปด้วยนะ แล้วก็มี มีเศษถ่านด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอากวักมรกตที่เราปลูกได้มาเนี่ย ปลูกลงไปนะ ให้ให้รากเนี่ย ส่วนที่เป็นรากเนี่ยลงเข้าไปแบบนี้ เพื่อที่จะโชว์นะคะ โชว์โขด โชว์โขดแบบต้นจิ๋วๆน่ารักนะคะ ปลูกไว้เรียกทรัพย์เรียกเงินทองนะคะ สำหรับกวักมรกต ตัวนี้เนี่ยหัวเขาจะไม่เน่าค่ะ เพราะว่าหัวเขาเนี่ยได้เจอกับสภาพอากาศแบบนี้มานานจนเขาปรับสภาพได้แล้วนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยขุดขึ้นมาค่ะ แล้ว ดึงขึ้นมาปุ๊บ แล้วเอามาปลูกเลย ส่วนมากบางคนบอกว่าหัวเน่าค่ะ เพราะว่าหัวเขาเนี่ยเคยอยู่ในดินนะคะ แล้วทีนี้ ขุดออกมาทำให้เขาเจอกับสภาพอากาศที่แบบว่า ไม่คุ้นเคยค่ะ ทีนี้ก็ทำให้เกิดการเน่าได้นะคะ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ ดาวก็หาหินแคคตัสค่ะ เอามาโรยรอบๆนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแบบว่าสวยงามเนาะ อ่าพอตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดาวก็จะค่อยๆรดน้ำค่ะ รู้สึกว่าบัวดาวจะใหญ่เกินไปนะคะ ดินกระจายเลยค่ะ หินกระจายเลยนะคะ เดี๋ยวเอาหินมาเรียบเรียงใหม่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรดน้ำไปก่อนค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งด้วยหินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็หาที่วางสวยๆในบ้านกันได้เลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีหินสีขาวๆก็จะสวยอีกนะคะ อันนี้เราก็หาได้เป็นแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกแบบโชว์โขดที่ดาวมาบอกกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาวางเนี่ยก็หาที่วางที่ร่มๆค่ะ อย่าไปวางแบบ ให้โดนแดดกลางแจ้งนะคะ โขดเขาเนี่ยอาจจะเน่าได้นะ เพราะอาจจะร้อนแดดเกินไปค่ะ ช่วงนี้ยิ่งแดดร้อนมากๆเลยนะคะ และกวักมรกตเนี่ยก็เป็นไม้ที่สามารถอยู่ในร่มได้ค่ะ ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะ แล้วก็อีกอย่าง
กวักมรกตยังเชื่อกันว่าเป็นไม้ที่ช่วยเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองให้แก่ผู้ปลูกด้วยค่ะ ยิ่งถ้าออกดอกหรือว่าออกใบเยอะๆนะคะ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ก็เชื่อกันว่าจะทำให้คนปลูกเนี่ยมีโชคลาภด้วยค่ะ และยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ